มีคำถามสอบถามกันเข้ามามากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับระบบ Digital Pension กรณีที่ผู้รับบำนาญปกติ ผู้รับบำนาญพิเศษเหตุทุพพลภาพ รวมไปถึงผู้รับบำเหน็จรายเดือนนะคะ กรณีที่ได้มีการขอหนังสือรับรองสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดไปแล้วนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าบำเหน็จค้ำประกัน แต่ต่อมานะคะ ผู้ขอได้เสียชีวิตก่อนที่ธนาคารจะอนุมัติเงินกู้นะคะ กรณีนี้จะทำให้ส่วนราชการของผู้ขอไม่สามารถบันทึกแบบขอรับบำเหน็จตกทอดได้ค่ะ แล้วต้องทำอย่างไรล่ะ วันนี้เรามีคำตอบกันค่ะ
จากคำถามที่ถามมานะคะ ขอแบ่งเป็น 2 กรณีดังนี้ค่ะ กรณีแรก ผู้ขอเสียชีวิตก่อนนำหนังสือรับรองสิทธิ์ไปยื่นกับธนาคารนะคะ ซึ่งในกรณีนี้ค่ะส่วนราชการผู้เบิกต้องทำหนังสือขอยกเลิกหนังสือรับรองสิทธิ์มายังกรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัด เพื่อให้ส่วนราชการผู้ขอสามารถบันทึกแบบขอรับบำเหน็จตกทอดได้ค่ะ กรณีที่ 2 ผู้ขอเสียชีวิตหลังจากที่นำหนังสือรับรองสิทธิ์ไปยื่นกับธนาคารแล้ว แต่ธนาคารยังไม่อนุมัติเงินกู้ และสถานะของการยื่นขอบำเหน็จค้ำประกัน อยู่ในขั้นตอนรอพิจารณา ในกรณีนี้ทางธนาคารต้องดำเนินการบันทึกสถานะในระบบว่าไม่อนุมัติไม่คืนหนังสือ เพื่อให้ส่วนราชการผู้ขอสามารถบันทึกแบบขอรับบำเหน็จตกทอดได้ค่ะ ทั้งนี้หนังสือรับรองสิทธิ์จะมีอายุ 1 ปี หลังจากวันที่ได้รับอนุมัติจากกรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดค่ะ
หวังว่าผู้รับบำนาญนะคะ ก็จะได้รับทราบขั้นตอนของการขอหนังสือรับรองสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดกันไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ ที่ call center ของกรมบัญชีกลางค่ะ หมายเลข 022706400 นั่นเองค่ะ